kylianmbappe ดาวรุ่งจากบอนดี สู่ซุปเปอร์สตาร์ราชันชุดขาว สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการขุดกระแส และวันนี้อยู่กับผมต้น VR ครับ โดยในวันนี้ครับเราจะพาไปพูดคุยในศึกฟุตบอลอย่างลาลิก้าสเปนกันบ้างครับ เพราะว่าในปีนี้เองครับ แม้ว่าผลงานของทีมอย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับจะไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็มีหนึ่งในนักเตะครับที่พวกเขาเพิ่งซื้อตัวมา แล้วก็ทำผลงานได้ดีครับ พูดชื่อไปตอนนี้ผมเชื่อว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักกับ kylianmbappe ครับ ซึ่งเอ็มบัปเป้ในตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าในความคิดหลายๆคนครับเขาจะต้องเป็นเรียกได้ว่าซูเปอร์สตาร์เบอร์ต้นๆของโลกนี้ไปแล้วนะครับ แต่วันนี้ครับขุดกระแสเราจะพาไปย้อนทำความรู้จักกับเอ็มบัปเป้ในวัยเด็กกันหน่อยครับว่าเขาเติบโตมายังไงครับจากเด็กชายตัวเล็กๆครับที่เริ่มต้นไล่ล่าลูกบอลในวัยเพียงแค่ 6 ขวบย่านบอนดีชานเมืองของกรุงปารีสนะครับวันนี้kylianmbappe ครับกลายเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกครับด้วยฝีเท้าที่รวดเร็วนะครับรุนแรงแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังของความฝันครับ เอ็มบัปเป้นั้นเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับทีมเยาวชนของ AS Bondy นะครับซึ่งเป็นสโมสรเล็กๆในบ้านเกิดของเขาครับซึ่งคุณพ่อของเขานั้นเคยทำหน้าที่เป็นโค้ชให้กับทีมเยาวชนครับและคนที่เป็นแรงบันดาลใจในการเล่นฟุตบอลของเขานะครับไม่ใช่ใครอื่นนั่นก็คือพี่ชายแท้ๆของเขาเองครับที่เขานั้นคอยเฝ้ามองแล้วก็อยากก้าวตามมาตลอดครับต่อมาในปี 2011 นะครับ เอ็มบัปเป้ก็ได้ย้ายเข้าสู่ศูนย์ฝึกเยาวชนระดับประเทศของฝรั่งเศสครับเป็นแหล่งบ่มเพาะนักเตะฝรั่งเศสชั้นยอดครับก่อนที่ในปี 2013 ครับจะเป็นโมนาโกครับที่คว้าตัวเขาเข้าสู่ทีมเยาวชน แล้วก็เพียงแค่ 2 ปีหลังจากนั้นนะครับเขาก็ถูกดันขึ้นชุดใหญ่ของสโมสรด้วยอายุเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้นครับและต่อมาครับเขาก็ฟอร์มดีครับจนแจ้งเกิดกับโมนาโกสู่นักเตะค่าตัวมหาศาลครับโดยในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 นั้นเป็นฤดูกาลที่โลกได้รู้จักชายที่ชื่อว่า kylianmbappe ครับเพราะว่าเขาลงเล่นให้โมนาโกไป 46 นัด ยิงได้ถึง 25 ประตูครับพร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงได้อย่างยิ่งใหญ่ครับและเขานั้นนะครับก็ได้สร้างปรากฏการณ์บนเวทียุโรปครับจนกลายเป็นที่จับตามองของทีมใหญ่ทั่วทวีปและสุดท้ายครับก็เป็นทีมยักษ์ใหญ่ในลีกเอิงอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับที่คว้าตัวไปร่วมทีมในรูปแบบยืมตัวก่อนที่จะซื้อขาดในปี 2018 ด้วยค่าตัวมหาศาลกว่า 180 ล้านยูโรครับและนี่ครับก็กลายเป็นหนึ่งในดีลที่แพงที่สุดในโลกครับตลอดระยะเวลา 6 ฤดูกาลในสีเสื้อของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเอ็มบัปเป้คว้าแชมป์มากมายนะครับและกลายเป็นหัวใจหลักแนวรุกของทีมครับเขาไม่ใช่เพียงแค่ดาวรุ่งอีกต่อไปแล้วนะครับแต่กลายเป็นนักเตะระดับแนวหน้าของโลกไปเรียบร้อยแล้วครับแม้จะประสบความสำเร็จมากมายกับเปแอสเชนะครับแต่ว่าหนึ่งในความฝันที่เอ็มบัปเป้ย้ำมาตลอดตั้งแต่วัยเด็กก็คือการได้ลงเล่นให้กับทีมอย่างราชชุดขาวเรอัลมาดริดครับและต้นแบบของเขาเองนั้นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองครับและในซัมเมอร์ปี 2024 นะครับความฝันของเขาก็ได้เป็นจริงครับเพราะว่าเอ็มบัปเป้นั้นได้ย้ายมาเป็นนักเตะของราชันชุดขาวครับแล้วก็ได้เปิดตัวอย่างร้อนแรงครับยิงประตูแรกให้กับทีมได้อย่างรวดเร็วครับและยังคงโชว์ฟอร์มโดดเด่นในบทบาทสูตรหน้าที่ไม่เพียงแค่ยิงเองครับแต่ยังสามารถสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วยครับเอ็มบัปเป้ครับคือผู้ที่ไม่เคยหยุดล่าความฝันครับเขาคือนักเตะที่แฟนบอลทั่วโลกต่างจับตามองครับและเขาคือกำลังใจให้กับเด็กน้อยนับล้านและทุกครั้งที่เขาก้าวลงสนามนะครับโลกฟุตบอลก็พร้อมจะตื่นตาตื่นใจไปกับเอ็มบัปเป้คนนี้เสมอครับก็ถือว่านี่เป็นอีกหนึ่งบุคคลนะครับในวงการฟุตบอลครับที่น่าเอาเป็นแบบอย่างเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับคีเลียน เอ็มบัปเป้ครับคิดว่าฤดูกาลหน้านี้กับเรอัลมาดริดเขาจะสามารถโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมกว่านี้แล้วก็จะพาเรอัลมาดริดนั้นกลับมาทวงคืนความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหรือไม่ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนี้ครับก็ฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน 90 นาทีด้วยนะครับเพราะฟุตบอลเป็นเรื่องของ 90 นาที